เรื่องนี้พระยังบอกบุญที่ทำอาจยังไม่พอ จนสุดท้ายต้องบวชกันยกห้อง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ศุกร์สรรค์คืนหลอน EP ที่ 3 ในวันนี้เราไม่ได้จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับกฎเหมือนเดิม แต่เราจะมาเล่าประสบการณ์การเจอเรื่องราวลึกลับและสยองขวัญจากเพื่อนผมคนหนึ่ง ที่ต้องไปประสบพบเจอในสมัยม.ต้น จนสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องทำให้มันและเพื่อนของมันถึงกับต้องถูกทางโรงเรียนส่งไปบวชกันยกห้องเลย เพื่อนๆเคยได้ยินหรือรู้จักการเล่นผีเหรียญบาทไหมครับ การเล่นผีเหรียญบาทจะคล้ายคลึงกับการเล่นผีถ้วยแก้ว โดยจะมีการอัญเชิญวิญญาณเข้ามาในเหรียญ ผู้เล่นจะวางนิ้วบนเหรียญและถามคำถามกับวิญญาณ โดยเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในสมัยม.ต้น ประมาณ 10 กว่าปีก่อน ในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งที่ภาคอีสาน โดยโรงเรียนแห่งนี้จะเป็นโรงเรียนประจำอำเภอที่มีอายุมากกว่า 80 ปี มันเลยทำให้มีทั้งอาคารเก่าและอาคารใหม่ปะปนกันไป เรื่องราวเนี่ยมันเริ่มขึ้นในเย็นวันหนึ่ง ในตึกเรียนตึกหนึ่งที่เป็นตึกใหม่ ที่เพิ่งจะสร้างเสร็จได้ไม่นาน ตึกนี้จะมีทั้งหมด 5 ชั้น ชั้นที่ 1 จะเป็นโถงทำกิจกรรม ส่วนห้องเรียนจะมีตั้งแต่ชั้นที่ 2 เป็นต้นไป โดยปกติก็จะใช้เป็นห้องสำหรับสอนชั่วคราว และจะมีห้องที่มีคนอยู่เป็นประจำแค่ 2 ห้องเท่านั้น ห้องแรกจะเป็นห้องพักครูที่ชั้น 2 และห้องที่ 2 คือห้องเรียนประจำชั้นของนักเรียนชั้นม.3 ห้อง B ซึ่งเป็นสถานที่ที่เกิดเรื่องราวทั้งหมดนี้ ในเย็นวันหนึ่งเวลาประมาณ 5:30 น.มีนักเรียนกลุ่มหนึ่งของม.3 ห้อง B ประมาณ 10 กว่าคนได้ มีทั้งคนที่อยู่ทำเวรและคนที่อยู่นั่งเล่นกับเพื่อน โดยเพื่อนของผมคนนี้ขอสมมุติชื่อว่า A นะครับ A เนี่ยเป็นคนที่ต้องอยู่ทำเวรกับเพื่อนของเขาประมาณ 3 คน ส่วนเพื่อนคนอื่นๆนั่งเล่นนั่งคุยกันอยู่หน้าห้อง และมีอีก 3-4 คนนั่งเล่นกันอยู่ตรงระเบียง A เนี่ยก็ทำเวรไปจนใกล้จะเสร็จ และหันไปเห็นเพื่อนข้างหน้าห้องเนี่ยนั่งล้อมวงกันทำอะไรสักอย่าง เขาเดินไปดูเพื่อน และเพื่อนๆของเขาก็กำลังเล่นอะไรบางอย่างอยู่คล้ายผีถ้วยแก้ว ซึ่งเพื่อนเขาบอกว่ามันคือผีเหรียญบาท เขาในตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่คนที่สนใจเรื่องลึกลับหรือเรื่องผีอยู่แล้ว ก็ไม่ได้สนใจอะไร ไปยืนดูเพื่อนๆเล่นกันไป แต่อยู่ๆก็เหมือนมีเสียงเอะอะโวยวายดังขึ้น มาจากเพื่อนที่นั่งเล่นกันอยู่ตรงระเบียง เขาไม่รู้ว่าเพื่อนๆเล่นกันอีท่าไหน จนถึงขั้นดึงผ้าม่านหลุดและมีการหยิบไม้กวาดไม้ถูพื้นมาตีกัน ด้วยอารมณ์ที่ดูเหมือนจะมากกว่าแค่การเล่นกัน ทำให้เพื่อนทั้งหมดที่อยู่หน้าห้องหันไปสนใจ แต่เหตุการณ์ก็เหมือนจะเลยเถิด เพื่อนที่นั่งเล่นผีเหรียญบาทกันอยู่บางส่วนลุกออกไปห้าม แต่ก็นั่นแหละครับ พวกเขายังอยู่ระหว่างการเล่น และยังไม่ได้ทำการเชิญวิญญาณออก แต่เวลานั้นยังไม่มีใครทันคิดถึงเรื่องนี้ เพราะพวกเขาต้องรีบไปห้ามเพื่อนที่ทะเลาะกัน หลังจากเหตุการณ์สงบลงได้ไม่นาน มันก็เกิดเรื่องขึ้น เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง เกิดอาการชักอย่างรุนแรงและเริ่มพูดไม่รู้เรื่อง ตอนแรกยังไม่มีใครคิดว่าเป็นเรื่องผีครับ เพราะว่าเพื่อนคนนี้มีอาการโรคประจำตัวเป็นลมบ้าหมูอยู่แล้ว ทุกคนเลยคิดว่าเพื่อนเนี่ยอาการกำเริบแฟนของเพื่อนคนนี้ ก็เลยรีบอุ้มไปห้องพยาบาลข้างล่าง แต่เรื่องมันดันไม่จบแค่นี้ หลังจากนั้นแค่แป๊บเดียว ก็มีเพื่อนผู้หญิงอีกคน เริ่มชักเหมือนกัน แต่ว่าเพื่อนคนนี้ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไร เพื่อนที่เหลืออยู่เริ่มแตกตื่นรวมถึงเอด้วย และยังไม่จบแค่นั้น มีเพื่อนผู้หญิงอีก3คน เริ่มมีอาการชักและอาการสั่นเหมือนกัน พวกเขาพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเพราะอาการชักหรือเปล่าทำให้คำพูดมันฟังดูไม่ชัด แต่ว่าที่น่าแปลกเลยก็คือ ไอ้คำพูดและการออกเสียงเนี่ย มันดูเหมือนจะเป็นคำคำเดียวกัน จังหวะเดียวกัน เหมือนสวดคาถาอะไรบางอย่างอยู่ ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเริ่มใจเสีย พวกเขาเริ่มพยุงเพื่อนที่ชักลงไปข้างล่าง เพื่อที่จะไปห้องพยาบาลอีกตึกหนึ่งที่อยู่ติดกัน รวมถึง A ด้วย ที่เขาไปพยุงเพื่อนที่ชักลงไปข้างล่าง โดยที่ A เนี่ยตามหลังเพื่อนไป และถึงห้องพยาบาลเป็นคู่สุดท้าย เมื่อเปิดประตูห้องพยาบาลเข้าไป เขาก็ถึงกับช็อก เพราะเพื่อนผู้หญิงที่ลงมาถึงก่อนหน้านี้ กลับยืนรำอยู่กลางห้องพยาบาล และเพื่อนผู้หญิงคนแรกที่ลงมาก่อน จากที่นอนอยู่บนเตียง อยู่ๆก็ลุกขึ้นมารำเหมือนกัน ซึ่งเพื่อนเขาทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้เรียนรำหรือเป็นนางรำมาก่อน แต่ว่าทั้งสองคนกลับรำท่าเดียวกันเป๊ะๆในจังหวะที่แทบจะพร้อมกันเลย ในตอนนั้นเพื่อนเขาทุกคนอยู่ในอาการตกใจ แต่ว่าอาจารย์น้องพยาบาลก็ตะโกนให้อุ้มอีก3คนไปนอนที่เตียง แล้วอาจารย์ก็รีบเอาสร้อยพระไปใส่ให้เพื่อนที่รำอยู่กลางห้อง ทันใดนั้นเพื่อนคนนั้นก็หยุดรำทันที แต่ว่าเขากลับยืนนิ่งและจ้องหน้าอาจารย์ เอบอกว่าสายตาของเพื่อนเขาเนี่ยมันไม่ใช่สายตาของเพื่อนเขาแบบปกติ อาจารย์ที่เห็นอย่างนั้นก็รีบตะโกนบอกว่ามีใครมีพระอีกไหมรีบเอาพระไปใส่คอให้เพื่อนเลยนะ และอาจารย์ก็ขอพระอีกองค์จากเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์มาห้อยคอให้กับเพื่อนที่รำอยู่กลางห้อง ตอนนั้นเอเนี่ยห้อยตะกรุดจากหลวงปู่ชื่อดังท่านหนึ่งที่แม่เขาให้มา เอเนี่ยถอดเอาตะกรุดที่เขามีรีบใส่คอให้เพื่อนที่เขาอุ้มมา หลังจากนั้นไม่นาน เหตุการณ์ก็เริ่มสงบลง เพื่อนที่ชักเนี่ยตอนนี้ทุกคนหลับไม่ได้สติกันหมด แล้วอาจารย์ก็ถามไล่เรียงเหตุการณ์ว่าไปทำอะไรกันมา ได้ไปท้าทายหรือลบหลู่อะไรกันหรือเปล่า จากนั้นเอและเพื่อนก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้อาจารย์ฟัง ระหว่างนั้นเอง เพื่อนผู้หญิงที่ชักคนแรกก็ฟื้นขึ้นมา และเล่าให้ฟังว่าระหว่างที่รำเนี่ยรู้สึกตัวตลอดเวลา แต่ควบคุมตัวเองไม่ได้ และเธอยังบอกอีกว่าตอนที่รำอยู่ เธอเห็นคนเป็น10คนได้ แต่งตัวเหมือนคนไทยโบราณ มีทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ ผู้หญิง คนแก่ เต็มห้องพยาบาลไปหมด ทุกคนที่ได้ฟังอย่างนั้นก็เกิดอาการกลัวไปตามๆกัน อาจารย์ที่ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์พอดี ให้นัดเพื่อนทั้งหมดไปทำบุญกันซะ ไปอุทิศส่วนบุญให้เขาจะได้อโหสิต่อกัน เมื่อเพื่อนทุกคนฟื้นขึ้นและกลับเป็นปกติ ทุกคนจึงนัดกันไปทำบุญตามที่อาจารย์บอก และแยกย้ายกันกลับบ้าน เช้าวันต่อมา เอและเพื่อนนัดกันที่วัดแห่งหนึ่ง ใกล้กับโรงเรียน โดยพวกเขามีการเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับเพื่อนในห้องคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ฟัง ทำให้มีบางคน ที่อยากรู้อยากเห็นตามมาด้วย พวกเขานัดกันในตอน 10 โมงเช้าที่วัดแห่งหนึ่ง ใกล้กับโรงเรียน เอและเพื่อนกลุ่มของเขามากันครบแล้ว รวมถึงเพื่อนผู้หญิงทั้ง 5 คนที่เกิดอาการชัก แต่ว่าเมื่อถึงเวลา 10 โมงที่นัดกันไว้ ก็มีเพื่อนบางส่วนที่อยู่ในวงที่เล่นผีเหรียญบาทยังไม่มา รวมถึงแก๊งผู้ชายที่ไปเล่นกันอยู่ตรงระเบียงก็ยังไม่มา พวกเขารอกันไปจนเกือบจะ 11 โมง ในเวลานั้นเองเพื่อนผู้หญิงทั้ง 5 คน ที่เคยมีอาการชักก็เริ่มกลับมามีอาการอีกครั้ง พวกเขาไม่รู้จะทำยังไง จึงได้รีบพาเพื่อนที่ชักอยู่ทุกคน เข้าไปในศาลาและให้เพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งไปตามพระมา ในระหว่างที่รอพระ เอได้บอกให้เพื่อน หาอะไรมาให้พวกที่ชักคาบไว้หรือกัดไว้หน่อย เพราะกลัวว่าเพื่อนจะชักจนกัดลิ้นตัวเอง ไม่นาน พระท่านก็มาถึง แต่ว่าพระเองก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน เพราะว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ก็เลยได้แต่สาดน้ำมนต์และสวดแผ่เมตตาไปเรื่อยๆ จนพวกเขาเริ่มสงบลง เพื่อนผู้หญิงทั้ง5คน บางคนไม่ได้สติ บางคนสะลึมสะลือ แต่ก็มีคนหนึ่งที่พอจะมีสติ ฟื้นขึ้นมา และเพื่อนคนนั้นเล่าให้ฟังว่าพวกเขาโกรธเพราะว่าพวกเขามารออยู่นานแล้วปล่อยให้พวกเขารอนานแล้วไม่ทำบุญให้พวกเขาสักที เอและเพื่อนไม่รู้จะทำยังไงเพราะนัดเพื่อนแล้วแต่ว่าเพื่อนก็ไม่มากันเพื่อนคนหนึ่งเลยได้เสนอว่างั้นให้อาจารย์ช่วยดีกว่าทุกคนเห็นด้วย จึงได้โทรหาอาจารย์และเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ให้ฟังอาจารย์ก็รับปากว่าจะจัดการให้ พอถึงวันจันทร์ปรากฏว่าอาจารย์เนี่ยได้ขอให้ผอ.โรงเรียนนิมนต์พระอาจารย์ท่านหนึ่งมา และพร้อมกับพระอีก 4-5 รูป มาทำพิธีที่ห้องเรียนประจำชั้นของพวกเขา เพราะวันนี้เป็นวันที่ต้องมาเรียนตามปกติทุกคนจึงต้องมาโรงเรียนกันครบอยู่แล้ว พวกเขาทั้งห้องก็ต้องเข้าร่วมพิธีด้วยรวมถึงอาจารย์ทุกคนที่อยู่ในตึก เอเนี่ยเขาจำรายละเอียดของพิธีทั้งหมดไม่ได้แต่ก็จำได้คร่าวๆว่ามีการสวดมนต์กันอยู่นานรดน้ำมนต์และก็ผูกสายสิญจน์ หลังจากจบพิธี พระอาจารย์ท่านนั้นก็เดินมาคุยกับอาจารย์ของพวกเขา แล้วบอกว่าบุญแค่นี้พวกเขาอาจจะยังไม่พอใจนะโยม พวกเขาโกรธกันมากพวกโยมไปลบหลู่เขาแถมยังไปทำลายข้าวของในที่ที่เขาอยู่อีกแถมบอกจะทำบุญให้เขาแต่ก็ไม่ไปกัน ในส่วนนี้เอเนี่ยก็บอกว่าเขาไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนของเขาไปลบหลู่อะไรหรือเปล่าตอนที่เล่นผีเหรียญบาท ส่วนเรื่องทำลายข้าวของเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกที่ทะเลาะกันอยู่ที่ระเบียงอาจารย์ที่ได้ยินอย่างนั้นและผอ.เองที่บังเอิญได้ยินและก็รู้สึกไม่สบายใจ เพราะตึกนี้นอกจากเด็กห้องนี้แล้วก็มีนักเรียนห้องอื่นมาใช้ตึกเหมือนกันก็เลยกลัวว่าจะเกิดเรื่องราวแบบนี้อีกผอ.และอาจารย์จึงได้ถามพระท่านนั้นว่าแล้วต้องทำยังไงเรื่องถึงจะจบพระท่านเลยบอกว่าให้พวกนักเรียนชายในห้องเนี่ยไปบวช อุทิศบุญกุศลให้เขาซะ เอและเพื่อนผู้ชายทั้งหมดในห้องทั้งคนที่อยู่ในเหตุการณ์และไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เลยถูกทางโรงเรียนส่งไปบวชเป็นเวลา7วันและหลังจากสึกออกมาพวกเขา ก็ไม่ได้พบเจอเรื่องราวอะไรอีกเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ เรื่องของการไปเล่นผีเหรียญบาทผีถ้วยแก้วส่วนใหญ่เนี่ยเล่ากันว่ามักจะเจอเรื่องราวแปลกๆหลังจากการเล่นเสมอ และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่คิดจะเล่นเนี่ยก็ขอให้ระวังกันด้วยนะครับเพราะถ้าเล่นแล้ว อย่าทำผิดกฎเด็ดขาดถ้าไม่อย่างนั้นคุณอาจจะต้องเจอเรื่องราวแบบนี้ก็ได้นะครับ และสุดท้ายขอขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงตรงนี้ ยังไงก็ขอฝากช่องเราไว้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคืนวันศุกร์หน้าสวัสดีครับ